ครับสวัสดีครับวันนี้ก็มี Ford Ranger เครื่อง 2.2 คันนี้ไปทำท่อมาแล้วมาดูงานท่อเก่าเขา พวกท่อโล่งๆเป็นยังไง มาแก้หลายคันนะครับมีทุกวัน พวกทำท่อโล่งมาเกียร์ออโต้เนี่ย ก็เป็นประมาณนี้ เป็นท่อแป๊บล้วนๆเลย ท่อโล่งๆแล้วเป็น พักเล็กๆอย่างเงี้ยเวลาขับแล้วเนี่ย เวลาขึ้นสะพานแตะเบรกเนี่ยรอรอบนานเลย คือต้นก็หายปลายก็หายนะครับอย่างเงี้ยคือแผ่วเกียร์เปลี่ยนช้ารุ่นนี้6เกียร์ ก็มาไล่ท่อใหม่ทั้งเส้นเลย ที่บอกว่าใส่ท่อโล่งไม่วิ่งอ่ะเพราะพวกเกียร์ออโต้นะครับไม่ใช่เกียร์ธรรมดาเกียร์ธรรมดาบางคันนี่ยังหายเลย คันนี้เกียร์ออโต้ก็มาจัดใหม่ทั้งเส้นเลย เดินใหม่ทั้งเส้นเลยชุดนี้ก็อยู่ที่ 17,000 แถมปลาย1ตัว ก็เดี๋ยวเราเสร็จแล้วก็มาลองกันอีกทีนึง ตอนนี้งานเสร็จเรียบร้อยแล้วครับผมมาดูงานกัน ตัวนี้ก็แก้เป็นเดินเป็น2นิ้ว2ของเดิมพวกฟอร์ดเนี่ยข้างหลังมันประมาณ2นิ้ว2 2นิ้ว3นะ standard นี่เครื่อง 2.2 แล้วไปเดินกัน2นิ้วครึ่งก็โล่งไปนิดนึง2นิ้วครึ่งน่าจะเหมาะสำหรับพวก 3.2 ถ้าเครื่อง 2.2 แนะนำเป็น2นิ้ว2นี่ก็แก้เป็นแป๊บ2นิ้ว2แล้วก็ใส่ท่อพัก ใส่ท่อใบพัด เดินใหม่ทั้งเส้นเลย เปลี่ยนคอหน้าใหม่ด้วย อันนี้ก็เสียงคางเบาๆไม่ดังนะครับงานที่นี่จะไม่เน้นดัง มีเสียงนิดหน่อยแค่ขับสนุก โอเคเรียบร้อยแล้วครับผม โดยมากพวก
ครับ
เอาแคตออกแล้วยิงตรงๆเนี่ย
ครับ
เกียร์ไม่เปลี่ยนเปลี่ยนยาก
ไม่เปลี่ยน มันเกียร์มันเปลี่ยนช้าเหรอ
ใช่เกียร์เปลี่ยนช้าแล้วเกียร์ก็จะพัง
ครับ
ไอ้ที่เกียร์พังอ่ะพูดเกียร์พังเกียร์พังคือเกียร์ออโต้
ครับครับ โอ้วิ่ง
เป็นไงตึงไหม
ตึงตึงครับ
คันเร่งตึงเลยอ่ะ
ตึงเลย
เบาด้วยใช่ไหม
เบาเบาเบาครับผม
คือรถมาเนี่ยน้ำหนักตันครึ่งอย่างเงี้ยทำท่อชุดนี้ไปเนี่ยเหลือตัน2อ่ะ
ครับ
หายไป200-300 โลแน่นอนชิดขวาขึ้นสะพานนะ
จุดฟ้าครับ
ครับวิ่งแล้วเบาเลยอ่ะ
วาวพุ่งพุ่งเลยนะ
ใช่ไหมอ่ะรถเบาวิวเลยอ่ะใช่
ครับครับ
ช่องนี้ได้เลย
ได้เลยเนาะ
รถเบาวิวเลยอ่ะใช่ไหมอ่ะ
ใช่ครับเบามากเลย เหมือนกับเราแตะคันเร่งนิดเดียวไม่ต้องแตะเยอะ
เบากว่าป้ายแดงอ่ะ
ครับ
ใช่ไหม
เบา
feel มันนะคือตอนป้ายแดงขับสนุก
ครับ
รถเบาวิวเลย
ครับขึ้นไหมครับ
ขึ้น
ขึ้นนะ
พอใช้ไปนานแล้วรถเริ่มหนักเริ่มหนักพอไปทำท่อแล้วคราวนี้
ครับ
กลายเป็นรถอ้วนเลยอ่ะ
ครับ
น้ำหนักเกินอ่ะไม่ไหวอ่ะรถไม่ไปอ่ะ ลองแตะเบรกดูได้นะเนี่ยแล้วส่งกันใหม่
พุ่งพุ่งครับ
ๆนะเป็นไงสั่งได้ตามใจนึกเลยคราวนี้
พุ่งดีมาก ครับครับผม มันเหยียบแล้วมันมาเลย
บอกที่บอกว่า
ครับ
ทำท่อโล่งเกียร์พังก็คือพวกเกียร์ออโต้
อืม
เกียร์ธรรมดาบางคันท่อโล่งต้นยังหายเลย
ครับ
อยู่ดีๆท่อไอเสียไปทำโล่งไม่ต้นหายก็ปลายหายมันอย่างใดอย่างหนึ่งไม่ใช่ดีทุกเกียร์
ครับ ครับในนี้ ที่ผมทำที่แรกไอ้ต้นหาย มันโล่งไปครับ
รถคือเขาเซ็ตมาพอดีแล้วพอเราไปทำเนี่ยมันต้องมีอย่างใดอย่างหนึ่งที่มันไม่ได้
ครับ ครับ
การที่มาทำกับผมแล้วได้เนี่ยก็คือหนึ่งคือท่อใบพัด
ครับ
ชิดซ้ายกับรถนะ
ครับผม
ท่อใบพัดเนี่ยทำให้ได้ต้นมาไว
ครับ
ส่วนหม้อพักผมเนี่ย มันดีกับหม้อเดิมยังไงทำให้เกียร์เปลี่ยนไว
อืมจะได้รู้สึกว่าเกียร์เปลี่ยนเร็วขึ้นเลยครับของเก่ามันจะแบบย้วยๆยืดๆอะ
คันเร่งเบาขึ้น
มันจะไม่ค่อยเข้า
ไม่กระชับไม่สั้น
ใช่ใช่ใช่ครับ
แล้วก็ต้องเร่งเยอะ
เร่งเยอะครับเร่งเยอะกว่าเกียร์จะเปลี่ยน
นี่แค่วางเท้าอย่างเดียวก็รถก็ไปแล้ว ลูกค้าหลายๆท่านบอกขึ้นไดโน่บอกไม่ต้องขึ้นหรอกครับ
ครับ
เราแค่ทำรถใช้งานจริงใช้ถนนขับไปตลาดขับไปธุระ
ครับ ครับ
ทำได้ทุกรุ่นนะครับกระบะ มีแคทก็ทำได้เอาแคทออกก็ทำได้นะครับไม่ใช่เอาออกไม่ได้คือเอาออกได้แต่มีแคทอ่ะเกียร์ออโต้มันดีกว่าไม่มีแคท แต่ถ้าเก่าแล้วก็ไม่จำเป็นต้องมีแคทแล้ว
ขึ้นสะพานเนาะ
ครับขึ้นสะพานครับ
ยืดเลย
นะ
ดีมากเลยแป๊บเดียวร้อยแล้ว
ลองแตะเบรกดูอีกทีหนึ่งขึ้นใหม่ๆ
ครับ โอเคครับผม
โอเคเลยนะ
โอเคเลยครับ
ไม่มีย้วยตึงเป๊ะ
ตึงครับ
โอเคเรียบร้อยแล้วครับผม